สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูขนมหวานที่ทำทานได้ง่ายๆมาฝากนะคะ กับเมนูแพนเค้กมันม่วงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็ใส่ไข่ลงในชามผสมนะคะ จากนี้ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ค่ะ ก็ตีให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยนมจืดนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ น้ำมันพืช แล้วก็ผงฟูค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มันม่วงลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนี้ก็ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ค่ะ ก่อนเอาขนมลงกระทะนะคะ เราก็ทาน้ำมันที่ก้นกระทะสักเล็กน้อยนะคะ ขนมของเราจะได้ไม่ติดกับกระทะนะคะ จากนี้ก็หยอดขนมลงไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการทำขนมนะคะ ค่ะ วิธีสังเกตว่าด้านล่างของเราสุกใช้ได้หรือยังนะคะ ก็คือด้านบนเขาก็จะมีฟองปุดๆออกมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆปุดนะคะ จากนี้เราก็ ค่อยๆพลิกกลับด้านนะคะ ด้าน ด้านที่พลิกทีหลังนี่เขาจะใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ เขาก็จะสุกนะคะ ค่ะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เมนูขนมแพนเค้กมันม่วงของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวขนมใกล้ๆกันนะคะ ก็จะออกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเนื้อขนมข้างในนะคะ ก็ จะเวลารับประทานนะคะ เราก็จะได้รสสัมผัสของความเป็นมันม่วงนะคะ เพราะว่าเราบดมันม่วงแบบหยาบๆนะคะ แล้วก็รสชาติหวานกำลังดีนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากไปลองทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ